มวยท่านแรกครับจากมุมน้ำเงินขอเชิญนักชกจากประเทศแคนโบเดียคมแสงซอ
ได้เวลาของเด็ดมวยเดือดครับเด็ดทุกวันเดือดทุกคู่ที่นี่ที่เดียวครับช่อง8กดเลข 27 วันนี้เริ่มต้นกันด้วยมวยพิกัด53กิโลกรัมครับ เปิดตัวนักชกกัมพูชาครับนี่คือกิมเซียงซอ วัย21ปีครับสูง170เซนติเมตร ในทีมงานของศิษย์อาจารย์ไหม
และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากประเทศไทยขอเชิญเมืองทองต่อบัวมาศ
เมืองทองต่อบัวมาศครับลูกศิษย์ของณรงค์วัฒน์บัวมาศครับ หนึ่งในโปรโมชั่นของวงการมวยบ้านเรานะครับ วัย15 ปีเท่านั้นเองครับเจ้าของส่วนสูง168
And ladies and gentlemen, fight number one this evening, 53 kilograms. I give you our first fighter from the blue corner. He is 21 years of age, 170 centimeters tall, with a fight record of 23 fights, 17 wins, representing Cambodia. This is Kim Siang Saw.
กิมเซียงซอครับจากกัมพูชาครับท่าทางธรรมะทแมงใช้ได้เลย
และนักชกจากมุมแดงครับอายุ 15 ปี สูง 168 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 25 ไฟต์ชนะ 18 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือให้เมืองทองต่อบัวมาศ from Thailand และขอเชิญกรรมการบนเวทีครับ คุณสิริชัยอินเอียด
หน้าที่ของเปาตุ๊กครับสิทธิชัยอินเอียด แม่กรรมการคนนี้ต้องบอกว่าดังไปทั่วโลกครับเป็น super save อีกคนหนึ่งของจริงเลยครับ
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำผิดกติกาโชคดี
ร่วมงานมาเกือบหลายสิบปีเนี่ยกางเกงขาดไป2ตัวแล้วนะครับ จังหวะพุ่งจังหวะเซฟ
ยกแรกเริ่มขึ้นครับดูสีหน้าแววตาของเมืองทองอาจจะยังดูตื่นๆนิดนึงครับ มาชกท่ามกลางแสงสีเสียงแล้วก็ถ่ายทอดสดเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของชีวิตนักมวยเลยครับ
ครับต้องคุมสติให้อยู่นะครับ นวมเปิดนิ้วแบบนี้โดนทีเดียวไปเลยนะครับ ช่วงก่อนได้เปรียบครับเดี๋ยวดูครับใครจะถล่มใครครับ ประเภทไม่มีใครยอมใคร คนไม่ยอมคนประมาณนั้นแหละครับ เอาครับมาแล้ว บังเก็บโต้คืน
เล่นงานลำตัวครับกิมเซียงซอ เข้ามาต้องระวังเข่าของเมืองทองด้วยนะครับ โดนเหมือนกันนะครับกิมเซียงซอครับ โอ้โหต้องแบบนี้ครับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุเด็ดมวยเดือด เปิดฉากมานี่ก็ใส่กันเลยครับไม่ต้องถามชื่อถามแซ่ต่อยลำตัวขวาขึ้นบน
โอ้ยเอาแล้วครับ แม่เปิดหน้าท้าดวลนะครับนักสู้จากกัมพูชา เอวบางร่างน้อยครับพลังกำปั้นอย่างเดียวครับเอาครับอย่าเป็นพ่อบุญรับครับ ต้องสวมบทเป็นชาวสวนครับสวนด้วยกำปั้นสวนด้วยกำปั้นเอา แข้งมายางจะแตกไหมโอ้ยโอ้ยร้องโอ้ยโอ้ยแล้วครับ
แม่ตอนนี้โดนเละเลยครับเมืองทองตอบูมาต้องกอดไว้ก่อน รอบวกรอสวนนี่บางทีแม่อาวุธนี่ออกไม่ทันกิมเซียงซอครับแข้งขวาตามไป การถล่มด้วยหมัดนะครับกิมเซียงซอ
โดนลำตัวนี่ทำท่ากระโดดโหยงโหยงโหยงครับ เก็บทรงหน่อยครับต่อยมวย ไม่เก็บทรงไม่ได้ครับโอ้
โอ ย้
ยโดนอะไรก็สะดุ้งไปหมดครับ
ดูแล้วลำบากแล้วครับวันนี้ เมืองทองตอโบมาครับ โอ้โห
โอ้ย
ขวาสวยครับ
ครับร้องพร้อมๆกันเลยครับเสียงผู้บรรยายครับ เจ็บแทนแล้วครับแบบนี้
เข้ามาครับแข้งขวาดีครับ โอ้แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดอ้าวโดนเอามีย่อครับ
โอ้ยเอามาดิมา ไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่าครับเดี๋ยวดูครับใครจะใหญ่กว่ากัน
โอ้ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างก็มีอาการครับ ถีบซ้ายนำไป แข้งขวาโอ้โห
โอ้ย
แม่เสียงดังฟังชัดครับแข้งขวาเมืองทอง
เอาครับ โอ้ยประเภทเจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับ รักใครเชียร์ใครดีครับแบบนี้ครับ
โอ้โหมีโอกาสทั้งคู่ครับมีโอกาสร่วมมีโอกาสหล่นทั้งคู่ครับ
โอ้โห แม่เจ้าพระคุณรุ่นช่อง
โอ้โห
มาแบบไม่มีอาบังเลยนะครับไม่มีอาบังเลยเอาไม่มีอาบังเลยใส่เลยเอาบังไม่อยู่แล้ว
โอ้ ย
บังไปก่อนแล้วแม่ไม่เก็บอาวุธคู่ต่อสู้ทั้งคู่เลยครับ โดนต่อโดนเอาโดนต่อโดนโดนต่อโดน
โอ้โห ขวา
โอ้ยโอ้
อ้าวโอ้โห ร่วงแล้วครับ
ยชกสองไปสามครับ โอ้ยโดนเต็มเลยครับทางด้านของกิมเซียงซอ
ไปเลยครับดูจากท่าทางการนอน
ไปไหม โอ้ยนับซาวกับบลุกแล้วครับนับซาวกับบลุกครับ แม่จริงๆละครั้งไม่ต้องตีนะครับไม่ต้องตีครับ โอ้ยไปเลยครับ
เจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าท้ายสุดนี่โอ้โห มาสวมหัวใจสิงครับ ต่อยหมัดเข้าที่บริเวณใบหน้าของกิมเซียงซอไปดูภาพช้ากันเลยครับ
โอ้โหแต่ละดอกแม่ ไปตั้งแต่เข่าแล้วนะครับ จากเข้าไปครับนี่ครับ ยืนตัวแข็งแล้วเติมอีก2หมัดครับแม่ ดูเป่าตุกพยายามเซฟครับ ดูลูกเสียบซ้ายเลยครับตามด้วยหน้าอกฮุกด้วยซ้ายครับ ไปเลยครับ
เอาละครับ คู่แรกวันนี้จบลงอย่างรวดเร็วนะครับผมเราได้ผู้ชนะ Ladies and gentlemen, and our winner here by way of knockout in round number one, please give it up for the red corner.
เมืองทองต่อบัวบ้านครับ เอาชนะเทคนิค Knockout กิมเซียงซอไปได้ในยกแรก